Du gikk inn døra hennes første gang.
Du kan ikke høre hvem som går inn hvilken dør.
Jo, jeg kan høre det knirker. Og da
Ja, men da, da kan du ikke vite at
Ikke det stativet der, da?
นี่นะคะ ขนมปังรออบอย่างเดียวนะคะ นี่นี่บวมขึ้นมาแล้วนะคะ สวยงามมากมายนะคะ นี่ปังเสร็จแล้วนะคะทำขนมปังกินเองนะคะ รออบอย่างเดียวนะคะ นี่นะคะ ขนมปังนะ Wanida ทำครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ ตั้งแต่มาอยู่นี่นะคะ เพิ่งหัดทำนะคะ นี่ เดี๋ยวมาดูกันตอนอบนะคะ ไปอบแล้วนะคะ รอเนาะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ นี่เข้าไปอบเรียบร้อยละ แล้วนะคะ ขนมปัง Wanida นะคะ อบหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะคะ น่ากินไหมคะ เพื่อนๆนะคะ ได้ครูดีนะคะเนาะ ครูบอกสูตรนะคะ นี่ เดี๋ยวมาดูตอนมันแห้งมันเย็นนะคะ เดี๋ยวเรามาตัดกันเนาะ นี่นะคะ